นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคืออะไรนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคืออะไรจ๊ะ Devil Devil นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคือ Devil ขอขยาย Devil นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคือ Devil ขอขยาย Devil ค่ะ ก็จะเป็น Seven of Wands เจ็ดไม้ สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้นะคะ เขาไม่บอกคุณค่ะ เขาปิดกั้นหัวใจของคุณค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาจะมาปิดกั้นหัวใจของคุณได้ยังไง <laughs> เขาปิดกั้นหัวใจของเขาค่ะ Devil มีความต้องการมาก มีแรงปรารถนา มีความผูกพันอันลึกซึ้ง มีความต้องการ 18 บวกก็ได้ มีความต้องการคุณเป็นอย่างมากนะคะ แต่ Seven of Wands ออกมากำกับหรือออกมาขยายว่า เขาได้แต่คิดอยู่ในใจค่ะ ไม่บอกคุณค่ะ ในใจเขาตรงกับหัวข้อ topic เลยค่ะ ในใจเขานะคะเป็น Devil ค่ะ The Chariot นะคะ แล้วก็ Never Never Wands ก็คือไพ่ไม้ The Chariot ออกมาไพ่ไม้ออกมา เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ แต่ยังไม่พูดยังไม่บอก ดูไปก่อนค่ะ แต่ก็ค่อยๆ แยบหน่อยหรือการส่อง The Empress เพราะว่าเขาตกหลุมรักคุณแล้ว คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมของเขา Seven of Pentacles มีการแบบคล้ายๆกับว่าเรียนรู้กันไปก่อน ดูกันไปก่อน ดูกันยาวๆนะคะ อยากเรียนรู้คุณไปก่อน อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ขอดูคุณก่อน ดูพฤติกรรมคุณก่อน นี่นี่ดูพฤติกรรม เขาอยากรู้ว่าคุณรักเขาจริงไหมนั่นเองนะคะ เขาต้องการรักแท้ตามหารักแท้นะเธอ เออ ตามหารักแท้จ้านะ Ace of Cups นะ เขาอยากบอก อยากพูด อยากคุยกับคุณให้มากๆกว่านี้ อยากเรียนรู้คุณนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากเปิดเผยความรู้สึก เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์แบบเปิดเผย แต่ว่าเขาก็คิดมากนะคะ Seven of Cups เหมือนกับว่าเขายังมีความสุขกายสบายใจกับตรงนี้อยู่ ก็คือดีลกับคุณไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ Four of Cup ก็เก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้ก่อนนะ The Hangman ออกมา ขอขยาย The Hangman ค่ะ ขอขยาย Hangman นะอ๋อก็จะเป็น Six of Cup Six of Cup สำหรับนี้คือร้องไห้ Six of Cup ร้องไห้ Six of Cup อาจจะมีความแตกต่างมากจนเกินไปจนทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ มาดูกัน แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ Worth waiting for ก็นะ คุ้มค่าจะรอ คือรอต่อไปได้ คือมันคุ้มค่าที่จะรอนะคะ นะ คุณเป็นคู่กันแน่นอน Really Factor ก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่าง ถึงแม้จะมีความเศร้า มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกันเข้ากันไม่ได้ในบางอย่าง จนทำให้เขาต้องชะลอนะคะ แต่คุณก็รักกันเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็รักคุณเข้าไปแล้ว มีความผูกพัน มีความสื่อถึงกันทางจิตวิญญาณเข้าไปแล้ว ทั้งคุณทั้งคู่เลยนะคะ New Love ก็ต้องได้เขาคนนี้กลับมารักกันใหม่ ก็คุณก็ต้องได้เขาคนนี้ <laughs> คุณก็ต้องได้เขาคนนี้ ก็ได้กลับมารักกันใหม่ หมายถึงว่าก็รักกันนั่นแหละ อีกครั้งหนึ่งนะ separation แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจน ต่างคนต่างอยู่ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ เป็น soulmate เป็นคู่กันอย่างแน่นอนนะคะมาดูซิว่าเขาฝากข้อความถึงคุณว่าอย่างไร เขาฝากข้อความถึงคุณว่าอย่างไรนะ ฉันมีเหตุผลของฉันที่จะต้องทำแบบนี้เอ้ยนะ และฉันก็ไม่มีแฟนด้วย ว้าวนะ ส่องอยู่นะตัวเองเอ้ยเขาก็ส่องดูอยู่ว่าคุณจะไปไหนอะไรยังไง move on นะ แอบชอบนะ แล้วก็คุณไม่เคยแสดงออก อ๋อ ก็รอดูคุณก่อนนี่เองนะจ๊ะ เดี๋ยวดูขอขยายคำว่า move on นะ ขอขยายคำว่า move on ดูซิว่าคืออะไร move on move on จะเป็น The Star นะคะเขามีความหวังนะคะ แล้วก็จะเป็น Nine of Wands นะคะ มีความหวังว่าเขาจะ move on จาก King of Swords จากปัญหาของเขาได้ หรือ คุณ รอคุณ move on จาก พันธสัญญาเก่าๆก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ดูดีๆก่อนค่อยเริ่มต้นความสัมพันธ์เขาก็จะรอ คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็ได้บอกเลยว่าเขาไม่มีแฟน <laughs> นะคะ ก็จบไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ